สวัสดีสุดหล่อทั้งหลายด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ReFlexz นะครับ คือช่วงนี้นะครับอนิเมะ Blue Lock นะครับได้ทำการจบแล้วนะครับ คือแบบว่ามันเป็นอนิเมะที่มาแรงมากนะครับ คือแบบแม่งโคตรมันโคตรหนุกนะครับ แล้วคือผมกลับมาดูอนิเมะในรอบประมาณเกือบปีอะแล้วแบบคือแม่งสนุกจัดอะผมเลยมาหาแบบแนว Blue Lock เล่นนะครับ แล้วคือผมเล่นแบบแนวแบบ Blue Lock Rivals ทั้งวันทั้งคืนคือแม่งสนุกจัดอะ แล้วคือผมเล่นไปเล่นมาแล้วผมอัดคลิปไว้นะครับคือผมเจอราชาบาโลนะครับคือแบบว่าแม่งคิดว่าตัวเองเป็นบาโลนะครับคือแบบกูเจอโคตรบ่อยเลยพวกเนี้ยเล่นแล้วไม่จ่ายนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวไปดูเลยนะมันจะฮาขนาดไหนนะครับคือแบบผมทำการอัดคลิปไว้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย let's go บอกเลยว่าไอ้ที่นี่แม่งโคตรบาโลจัดอะมาที่ฉากแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูการเปิดตัวของราชาบาโลกันเลยนะว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับคือไอ้ที่นี่ได้เป็นกองหน้าคนเขียวของทีมผมนะครับมาปุ๊บมันทำการแบบว่าล็อกหายหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ทำการแบบว่าโชว์ skill ทักษะรับสุดโหดนะครับเป็นไงดูมันดิแม่งนิ่งจัดนี่ล็อกหายหมดยิงเอ้าเฮียบอลหายไปไหนวะแล้วมันทำการแก้ตัวนะครับแม่งหมุนปุ๊บผู้หลังหักแล้วก็ลากไปใกล้ๆแล้วก็จบสกอร์ไอ้เฮียมันโหดจัดเลยว่ะมันเปิดตัวแบบคือแม่งบาโลของแท้จัดอะโอ้โหไอ้เฮีย รุ่นผิดทุกคน I am king โอ้โหไอ้เฮียโคตรปัญญาอ่อนเนี่ยกูรั่วเลย เป็นไงราชาบาโลเปิดตัวยังโหดไอ้เฮียล็อกหายยิงคนเดียวกูนึกว่าเลียวเนลเมสซี่แต่ต่อจากนี้ผมบอกเลยทุกคนต่อจากนี้ไปนะครับแม่งจะเริ่มเฮี้ยขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่ามันจะเฮี้ยยังไงนะครับช็อตต่อมานะครับผมไม่ทำการแย่งบอลจากศัตรูได้นะครับโอ้โหแล้วบอกอะไรโล่งๆอย่างนี้ไอ้เฮี้ยบอกเลยขออนุญาตฉีกกระชากลากเลื้อย
残した。潔、パスだぜ。もういい。壊れるなら壊れろ。世界一のストライカーは俺だ。
โอ้โหหลุดเดี่ยวมาอย่างนี้ขออนุญาตลากเลื้อยเลย ผมทำการวิ่งสุดชีวิตนะแบบว่าความเร็ว300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับและประตูฝั่งนั้นออกมาตัดบอลนะครับผมเลยทำการโชว์ทักษะนะครับล็อกหนึ่งทีนะครับโอ้โหหายเลยนะครับไอสัตว์ไม่ใช่คนหายนะบอลหายไปไหนไม่รู้ไอ้เหี้ย ควยบอลหลุดตีนกูไปเฉยเลยเฮ้ยเอ้ยแม่งลืมติดกาวไว้ หลังจากที่ผมพลาดโอกาสทองไปนะครับเทพเจ้าบาโลก็ได้พิมพ์ว่าทำไมไม่ส่ง ไอ้กากโอ้โหแค่กูพลาดทีเดียวแม่งด่ากูไอ้กากเฉยเลยเฮียมันเกินไปนะเทพเจ้าบาโลด่ากูโคตรแรงอะไรวะ ผมไม่ทำการโดนอีกฝ่ายยิงประตูได้นะครับแล้วก็ได้เขี่ยนะครับแล้วคือเทพเจ้าบาโลได้เขี่ยแล้วมันจะเหลือเฮียอะไรมันก็เลี้ยงอย่างเดียวดีเฮียหลังจากที่เทพเจ้าบาโลเสียบอลนะครับผมเลยทำการพิมพ์บอกมันว่าเฮ้ยส่งดีเพื่อนทีมเวิร์กสำคัญที่สุดนะครับแล้วมันก็ได้ทำการพิมพ์ตอบกลับแบบไร้เยื่อใยนะครับก็คือ ไม่ โอ้โหไอ้เหี้ยเจอผู้เล่นโดยเฉลี่ยในแบบ Blue Lock ละแม่งเล่นไม่กะส่งเลยเลี้ยงอย่างเดียวเลยโอ้โหเครียดเลยฉากต่อมานะครับศัตรูได้ทำการยิงไกลนะแต่ไม่เข้านะครับผมกับบาโลเลยทำการได้สวนกลับไวนะครับก็คือบาโลได้บอลอีกแล้วนะครับแต่ระดับบาโลนะครับไอสัตว์ไม่มีจ่ายนะครับแม่งเลี้ยงอย่างเดียวเลย แล้วก็เสียบอลตามระบบนะครับโอ้โหแม่งเล่นอยู่แค่นี้แหละ เราก็เลยได้โดนสวนกลับนะแล้วดูทุกคนดู โอ้โหแม่งเต้นใส่พวกกูสองคนไอ้เหี้ยโอ้โห เต้นอีกรอบเผื่อไม่ชัวร์ ผมกับบาโลถึงก็แบบว่าหัวร้อนจัดเลยนะครับแบบว่าบาโลกูหัวร้อนจัดจนพูดคำว่า
เงียนเว้ยเงียน
ผมไปทำการแย่งบอลจากศัตรูมาได้นะครับโอ้ขออนุญาตโชว์ทักษะแบบอิซางิเลยวิเคราะห์เกมแป๊บหนึ่ง ดูจากรูปทรงเกมนะครับแล้วผมทำการเลี้ยงไปยิงเองนะครับด้วย skill ของอิซางิที่มีความยิงแบบว่าความยิงเหี้ยอะไรมีแบบว่าการยิงที่แบบว่าค่อนข้างกระจอกงอกง่อยเลยนะครับ โอกาสเข้าจริงประมาณแค่ 30% นะครับแต่ถ้าผมทำการส่งให้บาโลยิงนะครับโอกาสเข้ามีถึง 99.9999% เลยนะครับโอ้โหเป็นไงการคำนวณของผมนะครับส่งให้บาโลได้ประตูแน่นอน 100% โอ้โหเอาเรื่องอิซางิผู้นี้กูใส่เลยแล้วกันไม่พูดเยอะ จงสังหารประตูซะโจ๊กเกอร์บาโลโชย
むさぼるぜ潔。お前の光は俺のもんだ。
หลังจากที่เทพเจ้าบาโลนะครับไม่สามารถยิงประตูได้นะครับเลยทำให้ทีมเราโดนยิงประตูกลับนะครับ แล้วศัตรูก็ได้ทำการเต้นท่าแนวอิจินี่สร้างแนวอาริกาโตใส่ทีมเรานะครับ
What's your talent? Just show me your talent. Hurry up.
Okay. にゃ、1、2、3、や、ありがとう。や、1、2、3、や、ありがとう。
เทพเจ้าบาโลนะครับหัวร้อนมากเลยนะครับจากการที่ศัตรูได้ทำการเต้นท่าแนวอิจินี่สร้างแนวอาริกาโตใส่ทีมเรานะครับเทพเจ้าบาโลก็ทำการตื่นขึ้นนะครับ ได้ทำการลากบอลไปหน้ากรอบเขตโทษเพื่อทำประตูด้วยตัวคนเดียวของผมนะครับแต่ผมกลับเสียบอลนะครับ ผมเลยปล่อยให้บาโลเล่นเกมรับนะครับเพราะบาโลมันทำทุกอย่างเพื่อจะได้บอลกลับมานะเพราะมันจะทำการแชนตินะครับแล้วดูดิทุกคน แม่งแย่งบอลกลับมาไม่ได้นะเพราะอดแชนติเลยนะครับเรียบร้อยนะครับโอ้โหหัวร้อนเลยบาโลกู ตาต่อมานะครับผมไม่อยู่ทีมเดียวกับบาโลเช่นเคยนะครับผมไปทำการแย่งบอลจากศัตรูนะครับแล้วก็ส่งให้มันยิงนะครับ โอ้โหแล้วคราวนี้บาโลเขากลับมาแล้วนะครับราชากลับมาแล้วทุกคนดูฝีมือมันดิทุกคน อย่างคมเอาเรื่อง ช็อตต่อมานะครับผมไม่ทำการโดนอีกทีมยิงประตูใส่นะครับเลยทำให้แบบว่าตอนนี้เสมอกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูราชาบาโลโชว์เทพกันอีกรอบนะบอกเลยว่าแม่งเอาจริงแล้วราชาบาโลกู
Easy.
ฉากต่อมานะครับไอ้เฮียบาโลมันเสียบอลโง่ๆนะครับมันเลยทำการพิมพ์ว่าอะไรวะไม่รู้ว่าอะไรวะหรือว่าอะไรวะนะแบบมันพิมพ์เหมือนภาษาคาราโอเกะผมเลยถามว่าคนไทยหรอแบบว่าเช็คด่านไปอ่ะ คือตอนนี้ผมต้องการเพื่อนคนไทยสักคนนึงแบบว่าจะได้มาช่วยผมทำภารกิจไงคือผมแบบว่าต้องการแบบ spin นะคือตัวกูกากอะกูอยากได้ spin มาสุ่มตัวดีๆอะ มันก็เลยพิมพ์บอกว่า ผมเลยพิมพ์บอกว่าส่งให้หน่อยดิจะทำภารกิจ แล้วมันก็บอกว่า ไม่ส่งอ่านชื่อดิโอ้โหไอ้เหี้ยโคตรงกบอลไอ้สัตว์บาโลจัดอะบอกเลยไอ้เหี้ยน่ะผมเลยพิมพ์บอกว่าเดี๋ยวมึงเจอกูมันก็เลยพิมพ์ว่า เรื่องของมึงโอ้โหไอ้สัตว์ตาต่อไปนะกูบอกเลยเดี๋ยวมึงเจอกู กูกับมึงหนึ่งหนึ่งกันนะมาดูกันว่าใครจะชนะนะครับแล้วบอกผมกับบาโลนะครับไปดูกันเลย let's go ช็อตต่อมานะครับไม่ได้ทำการกดส่งบอลให้ผมนะครับเพราะไม่ได้ทำการเปิด ulti แล้วก็แย่งบอลจากผมไปยิงนะครับโอ้โหแม่งโคตรแบบว่าดิบเถื่อนจัดอะราชาบาโลกูอะโอ้โหผมเลยทำการเลี้ยงหนีมันมาไกลๆนะครับแต่ไม่ทันนะครับแม่งแย่งกูเลยเฮียแม่งเกินไปปะวะสัตว์ทีมเดียวกันแย่งกันทำพ่อมเหรอ ไม่ได้ทำการพิมพ์ว่า บอลนี้ของกูนะแล้วก็ยิงโง่ๆหนึ่งทีนะครับโอ้โหจบแล้วอย่ายิงโคตรควายผมเลยตามไปเก็บบอลให้นะครับ แต่เกมไปแบบว่าเกมมันจะจบแล้วนะครับผมไปทำการไม่ตามนะผมพิมพ์ว่า ยิงโง่ๆนะครับโอ้โหเป็นไงเฮียโคตรเดือดกูอะเอาจัดอะ ผมจะเลิกพิมพ์ด่ากับมันแล้วนะครับเพราะต่อจากนี้นะครับคือสงครามของจริงนะครับ ReFlexz อิซางิโยจิปะทะกับบาโลโชเอนะครับ ศึกตัดสินนะว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าใครจะชนะ Let's go ไม่พูดเยอะ ไปดูกันเลยนะ มากันที่ช็อตแรกนะผมไม่ทำการ1-1กับบาโลโชเอแบบตัวต่อตัวนะครับผมมาทำการสกัดเขาไว้นะแต่ผมทำไม่ได้นะเพราะว่ามันเร็วเกินไปบาโลโชเออะ และเขาได้ทำการยิงโล่งๆแต่ยิงไม่เข้านะครับและช็อตต่อมานะครับผมทำการได้สวนกลับไปนะครับโดยการที่ประตูเปิดบอลมาให้ผมทางฝั่งริมนะครับแล้วผมก็ไปคนเดียวเลยริมเส้นเลยนี่เอ็มบัปเป้มาแล้วแง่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 นึกว่าเว็บ125 i นะคือแบบเร็วจัดเลยผมอะแล้วผมโดนกองหลังประกบ3ตัวนะครับไม่ใช่เสียเปรียบจัดแต่ผมไม่กลัวไงผมใจนักสู้ไงผมพ่อเลี้ยงเดี่ยวไง แล้วผมโดดหายหนึ่ง หลอกหายสอง ชิปนิ่มๆไม่เข้านะครับโอ้โหจบเลยเทคแรกไม่ผ่านนะครับ ฉากต่อมานะครับผมโดนยิงนำไป1-0นะครับแล้วผมได้1-1กับบาโลนะครับแต่ผมสู้แม่งไม่ได้นะแม่งหลังหักอีกแล้วนะครับแม่งแข็งแรงชิบหายเลยโอ้โหฟิตเกินไปไงแต่มันยิงไม่เข้านะครับเลยทำให้บอลอ่ะตกมาที่ผมนะครับมาเลยเพื่อนส่งมาเลยที่กูเลยเดี๋ยวกูจะทำการโชว์เองว่าบราซิลเขาเล่นกันยังไง ผมทำการคิดว่าตัวเองเป็นเนย์มาร์ทำการล็อกหาย1ตัวนะครับไอ้บาโลนี่หลังหักไปเลยนะครับแล้วก็มีกองหลังอีกคนมาซ้อนนะครับผมไปทำการล็อกแล้วผมล็อกไงแล้วคือผมล็อกหมดแล้วผมชิลแล้วผมวิ่งแล้วผมเลี้ยงแล้วผมมั่วเลยแล้วผมนี่ไงแล้วผมมั่วแล้วกูขาแล้วผอกขาเป็นตะคริวเลยนี่ผมเลี้ยงเยอะใช่ไหมขาผมแข็งเลยไง แล้วขาผมแข็งนะทำให้ผมเสียบอลนะครับ แม่งโง่จัดกู ถึงผมจะเสียบอลนะครับผมก็ไม่มีทางที่จะยอมแพ้นะเพราะผมคือจิตใจของนักสู้นะครับผมไปทำการวิ่งไปเก็บบอลใหม่นะครับแต่คือแบบทีมกูไม่มี2คนกูจะสู้ยังไงวะเนี่ยพวกมันก็เลยทำการยิงไกลนะครับแล้วบอลมาที่บาโลครับแต่ผมเข้าบอลมันไม่โดนนะมันก็เลยทำการยิงไปนะครับทำให้ทีมบาโลนำผม2-0นะครับโอ้โหจบที่ละศักดิ์ศรีกู นี่ไงมันด่ากูอีกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยสัตว์ไอ้กูโมโหละขอให้เอาจริงเลย
外で試すか。
この目は闇がよく見える。
Cooking with Kaya, cooking with Kaya, cooking with
จากที่ผมได้ทำการโชว์ปาฏิหาริย์ solo goal นะครับเล่นคนเดียวยิงประตูได้แบบโหดๆนะครับทำให้ทีมเราตามแค่1ลูกนะครับคือ1ประตูต่อ2นะครับลูกต่อมานะครับเบคอนที่ผมได้ทำการแย่งมาศัตรูไม่ได้นะครับแล้วคราวนี้นะครับหลุดเดี่ยว2คนเลยนะครับแต่เบคอนผมแบบใจนิ่งมากนะแบบว่าใจเย็นจัดแบบว่ายิงคนเดียวแบบนิ่มๆเลยเป็นไง2ประตูต่อ2ตีเสมอเลยเว้ยทุกคน let's go ช็อตต่อมานะครับผมไปทำการแย่งบอลจากศัตรูได้นะครับแล้วผมแบบว่าไปคนเดียวแบบนิ่งๆเลยนะครับแล้วผมวิ่งไงแล้วผมวิ่งแบบพี่ตูนแล้วผมเจอใครผมไม่จ่ายอย่างนั้นนะผมใจเย็นอ่ะผมเข้ามาข้างหน้าแล้วผมล็อกเลย lock and roll แล้วยิงโอ้โหนิ่มๆเหมือนจิ้มขี้โอ้โหเป็นไงนำแล้วนะครับ3ประตูต่อ2นะครับ ช็อตต่อมานะครับไอบาโลนะครับเล่นบอลอยู่ดีนะครับเสือกอยากลงไปจับกบนะครับสงสัยนึกว่าหิวกบนะครับ และทีมผมก็ทำการได้บอลนะครับแล้วก็วิ่งไปยิงประตูนิ่มๆนะครับแล้วผมก็ทำการหัวเราะใส่เลยนะแบบว่าขำกากใส่เลยนะครับนี่ไงยิงประตูขึ้นนำเป็น4ประตูต่อ2นะครับโอ้โหโคตรตึงทีมกูแม่งโหดจัดไอ้เหี้ยนึกว่ามาดริด ช็อตต่อมานะผมวิ่งไปแย่งบอลจากศัตรูนะครับแต่ศัตรูล็อกผมหลังหักเลยนะครับแล้วก็ทำการตัดในปั่นโค้งๆหยอดเสาแรกนะครับโอ้โหแม่งโหดจัดเลยเฮียมึงจะโหดไปไหนวะมึงนักเตะเส้าหลินนะบ้านี่
อ้าวเล่นแล้วเหรอ อะไรวะ
ตอนนี้นะมาตามตีตื้นมาแล้วเป็น3ประตูต่อ4นะครับช็อตปิดเกมสุดท้ายนะครับประตูฝั่งขาวนะได้ทำการเปิดบอลไปให้ประตูนะครับก็คือไอ้บาโลนะครับที่มันเป็นประตูอยู่นะครับแล้วผมไปทำการวิ่งไป1-1กับมันนะครับนี่การตัดสินแห่งโชคชะตานะครับใครจะเป็นผู้ชนะนะครับขึ้นอยู่ที่การแย่งลูกครั้งนี้นะครับไอ้บาโลได้ทำการล็อกผม1ทีนะครับ มึงล็อกอะไรวะ <laughs> แล้วกูแย่งแล้วกูยิงเรียบร้อย5ประตูต่อ3นะครับฝั่งแล้วนะครับไม่มีทางชนะได้นะครับทีมของบาโลนะครับโอ้โหเรียบร้อยเลยแล้วผมขำใส่เลยนะครับ โอ้โห อย่างกากครับอีแล้วก็จบเกมนะครับไอ้บาโลมันออกเกมไปตั้งแต่ตอนผมแย่งแล้วนะครับโอ้โหเป็นไงไอ้เหี้ยอย่าซ่ากับ ReFlexz ไอ้สัตว์กูว่าอิซังิโยอิจิไอ้เหี้ยจำไว้